สวัสดีทุกท่านครับผมพวกผม Eark Emo นะครับ กับเกม Ori and the Blind Forest นะฮะ หายไปเดือนหนึ่งนะฮะ แทนที่จะได้อัพคลิปเวลาสัปดาห์นี้จะได้อัพคลิปเป็นรายเดือนแทนซะแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร ว่างเมื่อไหร่ก็รีบ cast นะฮะสาเหตุผมเอาเกมนี้มา cast คือผม peak กับเกมนี้อยู่ครับ ครับ คือผม peak กับเกมนี้อยู่ คือผมเล่นปุ๊บแล้วรู้สึก เฮ้ยมันติดอะ คือตอนแรกผมต้องยอมรับนะ ผมแทบจะไม่ได้ชายตามองเกมนี้เลยจนกระทั่งผมมาดู รีวิวแล้วก็คำวิจารณ์ที่ได้มาคือมันเป็นคำวิจารณ์แบบดีมาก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 จริงๆฮะ แล้วก็เป็นบทวิจารณ์อีกอย่างที่ผมสนใจก็คือเพลงประกอบยอดเยี่ยมฮะซึ่งส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยจะได้เห็นรีวิวประเภทนี้เท่าไหร่ ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบฟังเพลงเนาะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆผมก็เลยลองซื้อมาเล่นผมโดนเกมนี้ไปตอนช่วง Winter Sale นะฮะก็เจ็บตัวหนักอยู่เหมือนกัน ช่วง Winter Sale แต่ก็ โอเคนะ เกมนี้นะฮะคือเอาเข้าจริงๆเราจะได้รับบทเป็น ลูกเหมือนกับเป็นลูกเทพอะฮะไม่ใช่ลูกเทพตุ๊กตาอย่างที่สังคมไทยเรามีอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่นะฮะ คือเหมือนเป็นเทพแห่งแสงสว่างฮะซึ่งป่านี้กำลังถูกความมืดกลืนกิน และปรากฏคือ ให้ผมเรียบเรียงนิดนึงเนาะ คือเราเนี่ย ถูกพัด เหมือนกับพัดพรากจากพ่อที่แท้จริงซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างเท่าที่ผมจับความได้นะฮะ แล้วก็พอ มันจะมี เหมือนลิงหรือตัวอะไรสักอย่างฮะมาเลี้ยงเราเหมือนเป็นแม่ แล้วจู่ๆแล้ว ความมืดก็ค่อยๆกลืนกินป่านี้ไปเรื่อยจนกระทั่งแบบ คนที่เลี้ยงดูเรามาต้องตายไปอะฮะเพราะว่าพอมันกลืนความมืดมันกลืนกินป่าปุ๊บ อาหารอะไรก็ไม่มี สุดท้ายพอ แม่บุญธรรมเรียกเป็นแม่บุญธรรมเนาะแม่บุญธรรมเราตายไป เราก็เลยตัดสินใจที่จะออกผจญภัยเพื่อที่จะหาความจริงอะไรประมาณนี้ฮะ ครับผม ตัวเกมจะเป็นแนว platformer ที่ผมต้องบอกว่างาน art นี่คือผมชอบมากฮะคือ เฮ้ยงานดีมากฮะ คือ ถ้าจะมี เกม platformer ที่ผมยอมรับว่างานมันดีมากๆสักเกมนี่ผมก็ต้องยอมรับให้มันเป็นเกมนี้นะคือแบบ โห นี่คือนี่มันใช่เลยแบบผมตอนผมดูงานนี่แบบ เฮ้ยผมชอบอะชอบมากชอบมาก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 ถึงมากที่สุด <laughs> อย่างที่บอกครับผมอวยเกมนี้มาก เกมนี้ระบบการ save ก็ คือเหมือน pinpoint ครับเราจะ save ตรงไหนก็ได้เวลาตายเราจะกลับมาที่จุด save นั้นๆมีการ up skill อย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีการ up skill ประเภทหนึ่งก็คือการ up skill แบบ ได้ตามท้องเรื่องได้ตามเนื้อเรื่อง อันนี้ผมไม่รู้ผมจะ up อะไรก่อนดีนะ up นี้แล้วกัน ผมสายโจมตี ไอ้ลูกไฟนี้จะตามเรามาเหมือนกับเป็นผู้ช่วยเป็น pixie อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรากดคลิกก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟโจมตี ซึ่งโอเคมันมีอะไรดีกว่านี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ก่อนผมต้องไปไหน โอเค เมื่อกี้ผมมาตรงนี้แล้วผมอยู่ตรงนี้ผมน่าจะต้องไปทางนี้ เดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อน แต่ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเดินเกมเราอยู่พอสมควรเลยนะฮะ คือการควบคุมอะไรมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหวืบวับวืบวับมาก <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายมันยังไง ไอ้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องไปดูเอาเองนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอนี่ หน้าจอที่ผมกำลังหมุนวนให้ทุกคนดูอยู่นี่นะฮะ มันเป็นหน้าจอที่เอาไว้สำหรับ เรียกว่า คือคุณจะได้มาตามท้องเรื่องฮะเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะ ผ่านมาฮะมันจะได้มาตามเนื้อเรื่อง ซึ่งผมเพิ่งจะได้มา4อัน อันนี้ผมจะลำบากหน่อยเพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่นี่ผมเพิ่งระลึกขึ้นได้ว่าผมลืมเซตเมาส์ ลืมเซตให้ทุกคนนะฮะเห็นเมาส์ผม ใช่ลืมเซตให้ทุกคนเห็นเมาส์ผมเพราะงั้น คุณก็จะงงว่าผมไปชี้อะไรตรงไหนคือเล่นเกมจริงอันนี้ต้องมีตัว cursor เมาส์นะฮะแล้วคุณจะเล่นง่ายขึ้น ไม่สิตอนเล่นมันก็ต้องมี cursor เมาส์ให้ดูอยู่แล้วหรือเปล่า อันว่าต้องขอประทานอภัยด้วยนะที่ผมอัดแต่ไม่ได้ดู และผมก็ แกอะไรไม่ทันอุ้ยเจ็บไหมล่ะ ย้อนไกลเลยไหมล่ะทีนี้ เกมนี้ไม่มีคำว่า game over นะฮะ คือมันขึ้นกับว่า คุณยอมแพ้เองกดยอมแพ้เองหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไม่มีคำว่ายอมแพ้ ไม่มีคำว่า game over ไม่ใช่ไม่มีคำว่ายอมแพ้โอ้ยวันนี้เป็นอะไรนักหนาตัวข้า รีวิวหลายเจ้าบอกว่าเกมนี้ปริศนาค่อนข้างยากฮะ ความจริงผมไม่มองว่ามันคือปริศนานะมันคือการเดินเกมมากกว่าการเดินเกมมันค่อนข้างยาก เดี๋ยวลงไปใส่แผนที่อีกรอบก่อน พ้นไหมไม่พ้น เจ็บไหมล่ะ อืส เอ๊ะ อ๋อเราอยู่นี่แล้ว เราไปทางนี้ก่อนแล้วกันฮะโอ้ โอ้โหโอ้ โอ้ยผ่านยากแฮะ เอ๊ะรู้สึก นี่ไงมันผ่านอย่างนี้ ยัยไม่ใช่โอ้ยเฮ้ยลงไม่ อันนี้จะเรียกว่าผมมารีวิวเกมให้ดูเลยก็ได้นะ <laughs> จริงๆคือถ้าผมมีเกมอะไรที่ผมพีคมากๆผมก็จะมารีวิวให้ดูอย่างนี้แหละฮะ โอ้โห เกือบเจ็บตัว แต่ยังไงก็ต้องสละเลือดสักนิดนึงเพื่อที่จะไปทางนั้นให้ได้ก่อนอยู่ดีหรือผมโง่ไม่รู้ทางไปอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน ปั๊บจะอุ้ยเจ็บคือความจริงจะกระโดดไปทางนั้นก็คงจะทำได้นะ แต่เมื่อกี้ผมลองกระโดดแล้วมันไม่ได้ไง ไอ้ว่าถ้าทางนั้นไม่ได้ก็ทางนี้โอ้โหไอ้นี่กว่าเสียวใช่ย่อย โอเค What is โอ้โห ตัวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ โอเค เฮ้ย โอเคผมสร้างจุด save รอไว้ตรงนี้ก่อนเลย อ๋อผมยังไม่ได้อธิบายเรื่องหน้าจอ interface เลยเนาะ ตัวเกจพลังชีวิตเราจะอยู่ตรงด้านล่างนะฮะที่มันมีวงแล้วก็มีเลข0อยู่ สีฟ้าด้านซ้ายคือจำนวน ที่ผมจะสามารถสร้างจุด save ได้ และตัวสีเขียวนั่นก็คือเลือดฮะ โอเคหน้าจอ interface ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เพราะงั้นก็ข้ามมันไป ตอนนี้แปลว่าผมจะ ผ่านไอ้ตรงนี้ไปยังไง อุ้ยสไปละสอง กระโดดขึ้นยากจังว้ย เฮ้ย ไม่ถึงโอ้ยเจ็บ ตายเลยดีกว่าแอะ โอเคครับตรงนี้ทุกคนเขารู้กันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ข้ามมันไป โอเค อืด คือผมกระโดดขึ้นนี่ไม่ได้ไง เอาวะยังไงก็ต้องไปทางนั้นอยู่ดี ฟ้าบ เอ้ยเอ้ยได้ผมทำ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 ได้ได้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกือบเจ็บตัวอีกแล้ว เฮ้ย โอเคครับ ผมจะชั่งหัวไอไฟนี่เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป อ๋อมันสามารถกดค้างชาร์จแล้วก็ยิงได้นะฮะก็จะเสีย สีฟ้าไป แต่มันเป็น skill ที่คุณจะได้มาก็ต่อเมื่อคุณเล่นผ่านเนื้อเรื่องไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคครับ คราวนี้เวลาตายก็จะได้ไม่ต้องมานั่งงม มามึง โอเคครับโอ้โห กระโดดยากอยู่เหมือนกันเนี่ยอึ๊บ อุ๊ยนั่นไง ว่าจะไม่เจ็บตัวแล้วนะตรงนี้ อุ๊ยไม่ยอมเจ็บตัว โอ้ย ปกติเกมนี้ไม่ได้เกม ชวนตายเหมือนมาริโอเนโกะนะครับพี่น้องครับอย่าสับสน ช่างหัวแม่งแล้ว โอเค รู้สึกจะเป็นบอสนะฮะ เอาจริงดิ เดี๋ยว พินิจพิจารณาแป๊บโอ้โห ใครได้บอกผมทีว่าผมควรจะผ่านทางนี้ไปยังไงไม่ไปละไปทางนี้ก่อนดีฝ่า กดแค่ทีเดียวพอไอ้หนูเอ้ย ฟ้าบ วิ่ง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 โอเค ด้านล่างเป็นประตูนะฮะ ก็คงยังทำอะไรไม่ได้เราจะไปทางนี้ก่อน เพราะเมื่อกี้โหถ้าผมกระโดดนี่ยากนะฮะ ยังไงก็ต้องมีเสียเลือดระหว่างเดินทางแน่นอนซึ่งไม่นิยม ไอ้นี่คืออะไร พังไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ object สำหรับพัง นี่ object สำหรับพังอยู่นี่ save รอ ไปไปมาเกมนี้เริ่มเหมือนมิซาโอะนะฮะ คุณต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ save บ่อยๆว่าแต่อีลำแสงโอ้โห ตายคาที่ โอเคสรุปคือไม่ให้ไปทางนี้จริงๆสินะงั้นกูต้องไปทางนั้นสินะ ได้แม่โอ๊ยอ้าว <laughs> มีหนามตรงนี้ผมไม่ได้มอง โธ่ เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวไอ้เมื่อกี้มันโอ้ย วิ่ง เอาละครับผมจะกลับไปยังไงอะครับทีนี้ เฮ้ย โอเค มา ไม่เก็บมันแล้วกูไปก็ได้ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ระวังตรงนี้ครับระวังตรงนี้ ฟับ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  ขากลับนี่เดินง่ายง่าย <laughs> วิ่งแล้วหนีครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้ยิงดีคราวนี้ยิงดี สวยงามตามท้องเรื่องเซฟ คือถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ผมก็ไม่มีปัญหากับอะไรแล้วนะจริงๆ เฮ้ย โอเคต่อไปไปทางนี้อุ้ย ถ้าผ่านนี้ไปได้ผมก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วแต่เลือดก็เหลือ2แล้วอะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอเค เฮ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บช่างมัน กูจะผ่านไปได้ด้วยดี อุ้ย หุยหุยอันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว ขึ้นที่สุดก่อน เอ้ย ฮึบฮึบ ไม่ยอมมาตายอย่างนี้หรอก โอเคผม save ได้ก็ save สิครับ มันเป็นท่อยื่นมาให้ผมกระโดดเกาะหรือเปล่า ผมว่ามันใช่แหละมันมีไว้ให้ผมเกาะ อย่างนี้นี่เอง ฮึบ ฮึบ มึงกระโดดเป็นนักยิมนาสติกทีมชาติเลยนะ อย่าคิดว่ากูตามมึงไม่ได้ แฮ่กูเห็นน้ำอย่ามาเล่นกาเกอร์กูเห็น เก็บไว้นี่ก่อนผมได้ save ได้ มึงเสร็จกู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โหเจอลูกระเบิดแบบนี้ในด่านแบบนี้แย่มากครับ โอ้ กูจะไปไงวะเนี่ย สงสัยต้องยืนอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ผม save ไว้ตรงไหนอะ เดี๋ยว ตั้งหลัก save ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตาย ตายแล้วนี่ไกลเลยนะอุ้ยโอ้โหไอ้ก้อนนี้ใหญ่อุ้ยโอ้โหอุ้ยให้กูกระโดดให้กูกระโดดก่อน เอาล่ะ อุ้ย โอเคโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอเคเจ็บแค่หนึ่ง ไป มันต้องมีช่องว่างมั้งช่องว่างช่องว่างอยู่ไหนช่องว่างกูเห็นแต่ก้อนหินโอ้ยเจ็บอีกหนึ่ง ผมก็ไม่ใช่คนที่ถนัดสไตล์ platformer ซะด้วยนะโอ้ยมีจะล่วงใส่กระบาลนะครับเมื่อกี้ โอเคเพิ่มเลือดมาอีกหนึ่งถือว่าพอไปทางชีวิตได้นะฮะ ฮึบ โอเค ก็จะผ่านไปได้ ก็เจอมึงแล้ว อย่าหนีกู คือตามเนื้อเรื่องนะฮะมันเอาของอะไรบางอย่างของเราไปนะครับผมซึ่งผมก็ลืมไปแล้วครับ เนี่ยแหละฮะมันเอานี่แหละครับผมที่มันเอาไป มันคงยอมแล้วนะฮะ Water Vein ทำให้เข้าไปที่ต้นกินโซได้นะฮะ จำไว้นะ พลังแห่งสายน้ำนี่ก็จะ คงอยู่ที่สูงสุดบนต้นกินโซ เราจะนำสายน้ำกลับคืนมารีบกลับไปเดี๋ยวนี้เบย คำเป็นเรื่องของป่านะฮะแล้วก็คือที่บอกว่าเราเป็นลูกของเทพแห่งแสงอะไรเนี่ย คือจริงๆเราเกิดจากต้นไม้ครับเป็นแค่ใบไม้ใบหนึ่งแล้วก็กำเนิดมาเป็นเรานะฮะ ที่ไม่มี energy จะเปิด ผมคงต้องขึ้นไปหาข้างบน อุ๊ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ คือ energy หรือไอ้ลูกสีฟ้าเนี่ยฮะมันใช้ในหลายโอกาสมากครับผม โอ้โห ไม่ทัน ขอบคุณสวรรค์ที่ผมชาร์จไปแล้ว นี่ผมร่วงมาอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย เอานะฮะเดี๋ยวผมก็คงจบการรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้เนาะคือถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นได้ฮะผมค่อนข้างจะแนะนำเลยคือเกมนี้มันสนุกมากและเวลาเข้าฉากแบบ บูบูหรือฉากดราม่าเนี่ยคือ โหเพลงมันบีบมาฮะคุณลองไปดูใน trailer ก็ได้ฮะใน Steam นะฮะหรือก็ไปดู ผ่าน YouTube นะฮะแล้วก็สนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เกมหน้าครับ